สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสวิชาดนตรีสากล ครั้งนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณหนุ่ยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆเรียนรู้กันนะคะ part แรกเลยเราจะไปพบกับการเรียนภาคทฤษฎีวิชาดนตรีกันนะคะ ไปพบกันเลยลูก
ค่ะ มาพบกับใบความรู้วิชาดนตรีสากลครั้งที่ 5 นะคะ เรื่องลักษณะเสียงของวงดนตรีสากล วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวงดนตรีสากลทั้งหมด 4 ประเภทก่อนนะคะ ประเภทแรกเลยคือวง Chamber Music วง Chamber Music นะคะ เป็นวงดนตรีที่มีลักษณะง่ายๆ มีนักดนตรีตั้งแต่ 2 ถึง 9 คนขึ้นไป และจะมีการเรียกชื่อแตกต่างกันไปตามจำนวนของผู้บรรเลง เช่น ถ้า 2 คนเราจะเรียกว่า duet 3 คนเราเรียกว่าวง trio นะคะและบทเพลงที่นำมาใช้แล้วส่วนมากจะเป็นเพลงที่เน้นความกลมกลืน มีความนุ่มเบานะคะ เนื่องจากเราบรรเลงเพลงแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ทำให้เราฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลาย สบายๆ เหมาะสำหรับงานเลี้ยง ในห้องโถงเล็กๆ หรืองานเลี้ยงกลุ่มเล็กๆ นั่นเอง 2. วงออเคสตรา วงออเคสตรานะคะ ถือว่าเป็นวงดนตรีขนาดใหญ่ ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีทั้ง 5 ประเภทเลยทีเดียว คือ 1. เครื่องสาย 2. เครื่องเป่าลมไม้ 3. เครื่องเป่าลมทองเหลือง 4. เครื่องตีกระทบ และ 5 เครื่องลิ่มนิ้วนะคะ นอกจากนี้เขายังมีความพิเศษไปกว่าวงดนตรีประเภทอื่นๆ คือเขาจะมีวัทยากร หรือ conductor ในการควบคุมวงอีกทีหนึ่ง วงออเคสตราส่วนใหญ่แล้วจะบรรเลงบทเพลงคลาสสิกหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งบทเพลงคลาสสิกเนี่ยจะให้อารมณ์ที่หลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ มีทั้งตื่นเต้น เร้าใจ โศกเศร้า เสียใจ โดยจะเน้นเสียงจากเครื่องสายเป็นหลักนั่นเอง ต่อไปวงที่ 3 นะลูกนะ คือวงโยธวาทิต วงโยธวาทิตเป็นวงดนตรีที่มีลักษณะคล้ายๆกับแตรวง ใช้บรรเลงกลางแจ้ง ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีทั้งหมด 3 ประเภทใหญ่ๆนะคะ คือ 1 เครื่องเป่าลมทองเหลือง 2 เครื่องเป่าลมไม้ 3 เครื่องตีกระทบ ต่อไปนะคะเป็นวงดนตรีประเภทที่ 4 ชื่อวงคอมโบ วงคอมโบเป็นวงดนตรีขนาดเล็ก ส่วนใหญ่บรรเลงไปด้วยขับร้องไปด้วยนะคะ วงดนตรีประเภทนี้ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีประมาณ 3-10 ชิ้น ได้แก่เครื่องประกอบจังหวะ เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง หรืออาจมีเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วร่วมเข้ามาด้วยนั่นเอง แต่ถ้าเป็นเครื่องดนตรีที่มีเฉพาะกลุ่มกีตาร์ เราจะเรียกวงดนตรีประเภทนี้ว่า string combo นั่นเอง ในคลิปนะคะคุณครูจะฝากใบงานไว้ ให้เด็กๆฝึกฝนและทบทวนกันด้วยนะคะ อย่าลืมส่งใบงานคุณครูนะลูก
ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมที่ 2 นะคะ ก็คือกิจกรรมการบรรเลงดนตรีนะคะ เราจะเริ่มต้นกิจกรรมนี้ด้วยการฝึกฟังเสียงโน้ตนะคะ เด็กๆฟังแล้วร้องตามนะลูกนะ ฟังค่ะ โซมีมีหนูร้อง ฟังลูก มีโซมีหนูร้อง ฟังค่ะ มีโซลาหนูร้อง ฟังลูก ลาลาลาโซลาหนูร้อง ฟังนะ ลาโซลาโซ ร้องว่า ฟังค่ะ โดโดโด ร้องว่า ฟังค่ะ โซลาโซ ร้องว่า ฟัง มีเร ร้องว่า เอาละค่ะ การฝึกฟังเสียงโน้ตนะคะ จะทำให้เด็กๆเข้าใจระดับเสียงในแต่ละระดับเสียงได้ดีขึ้น แล้วเวลาเราเปล่งเสียงในการขับร้อง เราก็จะร้องเพลงได้ตรงคีย์มากขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนเพลง Ode to Joy กันเนาะ สัปดาห์ที่แล้วคุณหนุ่ยฝากไว้ตั้งแต่ห้องที่ 1 ถึงห้องที่ 12 ถูกไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันจบเพลงกันเลยนะคะ
มาฝึกร้องโน้ตกันนะคะ
มีมีฟาโซโซฟามีเรโดโดเรมีมีเรเร มีมีฟาโซโซฟามีเรโดโดเรมีเร โดโด เรเรมีโดเรมีฟามีโดเรมีฟามีเรโดเลซอน มีมีฟาโซโซฟามีเรโดโดเรมีเร โดโด
ค่ะสำหรับเพลง Ode to Joy นะคะ การวางมือระวางเหมือนเดิมนะลูกคือวางที่โดออกเทปที่ 3 แล้วเรียงนิ้วไปนะคะ โด เร มี ฟา ซอล เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเล่นถึงห้องที่ 12 ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนห้องที่ 13 จนจบเพลงก็คือห้องที่ 16 เลยนะคะ ห้องที่ 13 ถึงห้องที่ 16 ร้องว่า มีมีฟาซอซอฟามีเรโดโดเรมีเรโดโดเด็กๆสังเกตไหมคะว่าโน้ตไม่เหมือนกับบรรทัดที่2เดี๋ยวเราจะมาทบทวนไปเลยนะคะ มีมีฟาซอนซอนมีนิ้วกลางค่ะ กดลงไปเลย มีมีฟานิ้วนางลูกฟาซอนนิ้วก้อยซอนซอนฟามีค่ะฟามีเรโด โดเร มีเร โดโด อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีมีมีฟาซอนซอนฟามี เรโด โดเร มีเร โดโด เอาละค่ะ เราจะมาเล่นพร้อมเพลงกันเลยนะคะ เตรียมตัวนะลูกนะ
มีมีฟาโซโซฟามีเร โด โด เร มี เร โด โด
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนะคะ คุณหนุ่ยขออนุญาตฝากวิธีการบรรเลงเพลง Ode to Joy นะคะ ตั้งแต่ห้องที่ 1 จนถึงห้องสุดท้ายเลยนะคะ ทั้งเพลงนะคะ ไว้ให้เด็กๆ ทบทวนและฝึกฝนดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เพลง Ode to Joy ห้องที่ 1 ถึงห้องที่ 16 ค่ะ
มีมีฟาโซโซฟามีเรโดโดเรมีมีเรเร มีมีฟาโซโซฟามีเรโดโดเรมีเร โดโด เรเรมีโดเรมีฟามีโดเรมีฟามีเรโดเรซอล มีมีฟาโซโซฟามีเรโดโดเรมีเร โดโด